เรื่องน้องสาวที่เพิ่งไปทำสวยมาก็มีดราม่าอีก
ทำจมูกอุ๊ย พูดในฐานะพี่สาวเลยนะ สวยขึ้น
เออ
อาจจะสวยไม่ตรงความเป็น beauty queen ของทุกคน แต่สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้นก็คือพัฒนาตัวเองจากเดิม แล้วก็ดีใจที่เขาตัดสินใจทำ อุ๊ย ลิลลี่อ่ะไม่ไม่ใช่ feel เจนนี่ เจนนี่ถ้าเกิดว่าเสีย self เราจะเสียใจ แต่ลิลลี่จะสู้กลับ ซึ่งก็เตือนเหมือนกันนะ บางทีสู้กลับเยอะๆเนี่ย คนที่เขาเสพผ่านๆเขาก็อาจจะแบบไม่ happy ก็สอนเขาว่าเออลิลลี่ปล่อยปล่อยผ่าน คือว่าเราไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าน้องเราเราเอ็นดู บางคนใช้คำหยาบคายมากเราจะแบบก็ต้องสอนกันบ้างพี่ เพราะว่าบางคนเนี่ยวุฒิภาวะมันเป็นเรื่องสำคัญของการเล่นโซเชียล แต่หนูไม่ได้ใช้คำหยาบ หนูจะแบบมีมีบางคำที่เราพูดให้เขาคิด จริง ๆอ่ะต้องระวังเรื่องหมายศาล ใช่ใช่ค่ะ จริง ๆ เพราะว่าพอสุดท้ายพอโดนฟ้องอ่ะทุกทุกรายเลยนะคะ ที่จะแบบขอโทษร้องไห้ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยเพราะว่าเงินมันไม่ได้หาง่าย ๆ แล้วการเป็นคนมีชื่อเสียงการโดนทำลายอย่างเงี้ยเขาสามารถฟ้องหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้หมด ต้องระวังเรื่องนี้ค่ะ